Happy Wealthy ออมเงินออมรักให้ลูกนะครับผมออมปีละ 12,000 บาทนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่วันนี้นะครับผมคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการออมเงินนะครับผมปีละ 12,000 บาท หรือตกเดือนละเพียงแค่ 1,000 บาทนะครับผมในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างน้องชายแรกเกิดนะครับผมน้องชายแรกเกิดของน้องหญิงแรกเกิดก็จะเหมือนกันนะครับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าในส่วนของตัวเงินคืนเนี่ยมันก็จะต่างกันสักประมาณหลักร้อยนะครับหลักร้อยต่างกันไม่มากนะครับผมโดยตัวนี้นะครับผม Happy Wealthy ออมเงินปีละ 12,000 บาทนะครับผมเสียชีวิตจะได้เงิน 222,655.16 บาทนะครับผมออมเงินใน Happy Wealthy ได้เงินคืนเยอะแล้วยังได้ความคุ้มครองชีวิตด้วยนะครับผมมาดูในส่วนของเงินออมกันนะครับมาดูนะฮะในส่วนของเงินออมนะครับผมHappy Wealthy นะครับผมออมสั้นๆเพียงแค่กี่ปีนะครับผม15 ปีถูกต้องไหมฮะออมสั้นๆ15 ปีแล้วจบเลยนะครับผม เงินต้น 180,000 บาทนะครับผม 12,000 12,000 15 ปีรวมเงินเป็น 180,000 บาทนะครับผมสิ้นสุดกรมธรรม์ปีแรกเลยนะครับผมฝาก 12,000 บาทสิ้นสุดกรมธรรม์นะครับผมปีแรกจะได้เงินคืนไปเลยครับ 2,504 บาท87 สตางค์แบบ87 สตางค์นะครับผมแล้วก็ได้เงินคืนทุกปีทุกปีทุกปีตลอดไปนะครับผมนะฮะเงินคืนนะครับผมปีละ 2,504 บาทเนี่ยไปจนถึงอายุเท่าไหร่ ไปจนถึงอายุ 60 นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ดูตรงนี้นะฮะ60 นะฮะเดี๋ยวซูมให้ดู 60 นะครับผมจะได้เงินคืนเนี่ยจน 2,500 เนี่ยจนถึงอายุ 60 เลยครับรวมรับทั้งหมดรับมา 60 ปีรวมเป็นเงิน 150,292 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นลักษณะของการฝากแล้วกินนะครับผมกินเงินคืนนะครับผมนะกินเงินคืนนะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับพ่อแม่ครับแต่ว่าได้เงินคืนทุกปีทุกปีครับรวม60 ปีนะครับผมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 150,000 บาทนะครับผมฟิลิปครับผมใจดีครับบอกว่านะครับผมนะฮะ ปีที่61เนี่ยจะไม่ให้แค่ 2,500 แล้ว ปีที่61เนี่ยจะให้ 11,000 เลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เอาจริงๆนะคุณพ่อคุณแม่ปีที่61เนี่ยได้เงินเยอะกว่าเงินคนชราณปัจจุบันอีกนะฮะเพราะว่านะครับผมเพราะว่าเนี่ยฮะตรงนี้นะครับผมมันจะต้องมากขึ้นมากขึ้นเพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อครับสังเกตตั้งแต่61เป็นต้นไปนะคุณพ่อคุณแม่ครับได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีนะ 11,000 11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000นะครับผมรับไปเรื่อยๆจนน้องอายุเท่าไหร่นะครับผม90 ปีนะฮะมาดูครับผม90 ปีนะ ถามว่าอยู่จนถึง90 ปีเนี่ยง่ายหรือยากครับผม โคตรยากเลยถูกต้องไหมครับแต่ไม่เป็นไรครับผมถ้าตัวเล็กอยู่ถึง90 วันนั้นนะครับตัวเล็กจะได้รับเงินที่คุณพ่อคุณแม่สร้างมรดกให้ตัวเล็กไปอีก 111,000 บาทรวมรับทั้งหมดครับ 10,464 บาท.75 ตังค์นะครับผมรวมแล้วนะครับผมเงินออมเท่าไหร่นะครับผมเราออมมา 180,000 รับ 801,000 นะครับผมผลต่างระหว่างเงินออมกับเงินที่รับไปนะครับ 603,000 อันนี้เรียกง่ายๆว่าคือกำไร 603,000 นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างของจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวอย่างอันนี้คือตัวเงินจริงๆที่จะได้รับครับน้องชายแรกเกิดออมเงินเดือนละ 1,000 ปีละ 12,000 บาทนะครับผมการันตีจ่ายรับอย่างนี้ทุกๆปีนะครับผมสิ้นปีก็รับเงินออกไปนะครับผมโดยที่เราสามารถเอาเงินคืนตรงนี้ครับผมโอนกลับเข้าบัญชีของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบัญชีของตัวเล็กเก็บไว้ให้ตัวเล็กได้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นไอเดียครับผมการเงินนะการออมเงินที่แบบได้เงินคืนค่อนข้างเยอะนะครับผมโดยปกติแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าเราจะได้เงินคืนนะครับผม 2,500 เนี่ยดอกเบี้ยถ้าไปฝาก 2,500 เนี่ยเราจะต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวลองคิดดูนะฮะดอกเบี้ย 2,500 ต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่ นะครับผม ง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆเลยก็คือคูณ100เข้าไปครับผมดอกเบี้ยร้อยละ1ถูกต้องไหมเราต้องใช้เงินประมาณสัก 250,000 250,000 ในการที่จะรับเงินคืน 2,500 นะครับผมแต่ถ้าออมใน Happy Wealthy เราใช้เงินแค่ 12,000 รับ 2,500 ครับ สุดยอดมากๆนะครับผมนะสุดยอดมากๆนะ โอเคนะครับผมเป็นไงบ้างครับได้ไอเดียไหมครับผมการออมเงินปีละ 12,000 บาทได้เงินคืน 2,500 บาทนะครับผมน้องผู้หญิงก็ได้เงินคืนประมาณนี้เหมือนกันนะผมแล้วดูนะครับผมได้ทั้งเงินได้ทั้งคืนและเงินต้นเนี่ยครับผมไม่ลดไม่หดไม่ยุบด้วยนะฮะโอเคสมมติครับสมมติวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับถ้านะครับในกรณีที่เราอยากจะได้เงินคืนออกไปล่ะนะปิดบัญชีจะได้อะไรนะยกตัวอย่างเช่นนะครับปิดบัญชีปีที่40เนาะตัวเล็กลูกของคุณพ่อแม่อายุ40เบื้องต้นเนี่ยรับเงินคืนสะสมมาแล้วนะครับ 100,000 บาทนะครับผมแล้วปีที่40เนี่ยนะดูช่องเวนคืนมูลค่าเวนคืนนะครับตัวเล็กอยากได้เงินคืนออกมาออมไป 180,000 ครับผมได้มูลค่าเวนคืนอีกเท่าไหร่ครับผม 180,000 2นั่นหมายความว่าเงินต้นไม่ลดไม่หดไม่ยุบแล้วแถมดอกเบี้ย นะเงินคืนได้มาอีก100,000รวมเบ็ดเสร็จแล้วรับรวมรับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับผม 280,000 โอ้โหกำไรมาแสนกว่าบาทฮะนี่ครับผมนะฮะเงินคืนได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างตอน60ครับผมจาก 180,000 มันจะเป็น 300,000 แล้วเป็นไงผมดอกเบี้ย เขาเรียกว่าดอกเบี้ยท่วมต้นไหมฮะ เราดอกเบี้ยก็รับไปแล้ว 150,000 ยังปิดบัญชีได้อีก 300,000 โครงการนี้สุดยอดมากๆนะครับผมสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ฝากนะครับโครงการนี้ไว้พิจารณาด้วยครับผมนะในทางตรงกันข้าม ถ้าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ออมจาก 12,000 เป็น 120,000 ล่ะดอกเบี้ยมันจะเป็นเท่าไหร่ครับผมพอจะนึกภาพออกไหม เงินคืนหรือดอกเบี้ยเนี่ยก็จะรวมเป็น ก็ตีเป็นประมาณ 25,000 ออม 120,000 ได้รับเงินคืน 25,000 ดีไหมครับผม คุณพ่อคุณแม่บอกโคตรดีเลยล่ะคุณอาร์ตใช่ครับผมได้ตามนี้เลยนะผมถ้าใครอยากดูตัวอย่างของ120,000เนี่ยเดี๋ยวรอในคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวอาร์ตมาทำให้ดูสำหรับคลิปนี้อาร์ตขอทำแค่นะผมออมเงินเล็กๆน้อยๆเดือนละ 1,000 ก่อนนะผมเดือนละ 1,000 ปีละ 12,000 ได้เงินคืน 2,500 ก่อนเนาะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปตัวอย่างถัดๆไปนะครับผมสวัสดีครับ